បាត់ទៅសើមទីសំឡងរស់
โอ้ครับ ตอนนี้ปลูกต้นไม้เสร็จ ฝนมาพอดีเลยครับ ปลูกเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ <laughs> ฝนมาพอดีเลย พอผู้ใหญ่หมู่ 7
វាសេ មក មានសេ អាចបើវាសេពីមកទេ
นะครับพาคณะพาทีมงานปลูกต้นไม้วันนี้
ទី ទីតមកជួយជួយអាជីវា
ครับ
អំពុលវា
จะช่วย
យ៉ាជីជីលងមិញទៅជួយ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 ជប់គល់លើហើយនេះបាក់មកខែភាសានេះទៅលោក ไม่งั้นก็ยัง มันเรเอยังตา ดูเจ๊จูเป็นวันละ300เยอะนะ
นี่ครับน้องประดูเรา
มาช่วยแต่ไง
นู่นทางนู้นกำลังต่
ตอบรุยรุย รุยจุยรุยจุยรุยจุย
อท่อ
สร้างมอจุยจุยจอบ้านตับ
นะครับต่อท่อวางระบบน้ำ
เนี่ยพลีมอเวไอ้รุยรุยจีวีตัวซึมตัวเนี่ยลือจะนับ
ทีมงานประปาครับนำทีมโดยท่านประธานสงกรานต์ครับ
แต่นื่นหลัง
มืออาชีพครับมืออาชีพ
ตู้ตะปี อีดกผม
แล้วก็มีผู้นำชุมชน
วางงูได้ตึกนี่ วางงูได้ตึก
เสื้อขาว ไอ้หนุ่มชุมชนครับ
พออยู่เชอมาดอมได้มาดูเชอดอมลูกเม็ด
<laughs> พ่อผู้ใหญ่
ก็ซะเกมแกนะโต
ลูกเม็ดเลย
โอ้บรรยากาศสุดยอดครับฝนก็ตกนะครับต้นไม้ก็ กำลังปลูกเสร็จนะครับนี่ปลูก ปีที่แล้วครับนี่ โซนนี้ปีที่แล้ว นี่ครับบรรยากาศหนองประดู่เราครับโอ้สุดยอดมาก
ก็มาอยู่ใกล้ๆจะตายกันร่วงไงแล้ว
น้ำอยู่ใกล้
นายมีดเมื่อกี้ลงนายมีด นาย มีดเมื่อกี้ โยมปักไม้ก่อน
เน้นนอนไม่เกมตีน
วันนี้ปลูกไปประมาณ170ต้นนะครับเมื่อเช้า
เยอะพาราเลยทูดเลย
มีกลุ่ม
ไลฟ์สดครับ
แม่บ้าน
ตอนนี้เหลือพ่อบ้านมาทำท่อ
<laughs> ช่วงท้ายก็พ่อบ้านครับเก็บงาน
พ่อบ้าน
<laughs> โอ้เริ
แม่บ้านกลับบ้านหมด่แล้ว
มที่จะเป็นป่าแล้วเนี่ย
กี่เธอบ้านนึง
มาดำลิงลิงเบเคยจริงหมดรูด
ป่าหนองประดู่เรา
បើយ៉ាង នេះ
สมัยนี้ลงปนเหย
គឺឡើង កើតខ្លះឈ្មោះ
3ឆ្នាំ
គេអញមិនកើតវិឆាជាងូវ៉ាពេញ
ต้นไม้ก็หลากหลาย